สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ท่านผู้ชมนะครับ ให้ชมวันละสามรอบ <laughs> นำเสนอฮานอย vip นะครับ ง่วงนอนก็เลยหาวิธีแก้ง่วง ฮานอย vip ออกทุกวันทุกวันนะครับ หนึ่งทุ่ม ถึงถึงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของวันที่สิบหกนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับ อะไรนะครับ ลองทำไมเลย เดี๋ยว ออกกำลังจะ ทำงาน ครับตามนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับจดเอาเลยทุกตัวทุกตัวเลยนะครับ ก็ฝากขอบ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะ ไม่เจ็บไม่จนมั่งคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ จะออกทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง เราก็ได้เฮได้กรีดกันแล้วนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ จดเอานะครับสิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอย vip หรือเวียดนาม vip ห้า หกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดอะไรนะครับ จะเอาอะไรครับมาอ่อนนะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสอง สองหกหกสามสามหกนะครับอืมประมาณนี้นะครับ อืมจดเอาทุกตัวเลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้คิดนะ ช่วง ทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มครึ่งนะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ